พบกับการแสดงของเทศบาลตำบลผาเสวยในชุดการแสดงที่มีชื่อว่า
ผาเสวยออนซอนอีสาน ขับร้องโดยทรงเดชจันทบุตรในเพลง ดอกจานประหารใจขอเชิญรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้ค่ะ
ดอกจานบานแล้วทั่วท้องนาต้นเดือนกุมภามีนาเมษายนคิดฮอดขวัญใจคนจนที่เคยเคียงต้นดอกจานหวานใจ ดอกจานบานเมื่อปีกลายพี่ยังจำได้ใต้ต้นกระโดนสัญญาฮักอยู่ข้างกองโพนน้ำตาจังหล่นคิดถึงคนรักเดิม ไปใส่นอนวลน้องลาเจ้าบ่มาสัญญาเพิ่มเติมดอกจานบานกลางทุ่งเดิมที่เราเคยเริ่มสบตาสามเมอพัน ลำพันให้หัวใจคนเก่าลำพันให้หัวใจคนเก่าเลยมานั่งโศกเศร้าไว้เงาอยู่นะเดี๋ยวขึ้นฟ้าอุปาเมฆมาหมกหัวเพียงเลยมาหมดปีไปใดเฮ็ดจังใดหัวใจห้อยแหงเฮ็ดจังใดหัวใจห้อยแหงเห็นดอกจานสีแดงยามเศร้ายามจำคิดถึงคำอวยเว้าของเจ้าสุยามเจ้าบอกจำละเพ้อกันถึงหวยเก็บดอกจานที่มาใส่ให้ของอาย มอบดอกไม้หัวใจซึ้งกัน เก็บดอกจานมันในสัญญา จักจันเรไรร้องมาควายน้อยกลางนาเจ้าเป็นพยาน คำหวานคือรักบริสุทธิ์แล้วมาสะดุดจบลงตรงนั้น ปีนี้กลางทุ่งดอกจานที่มารำพันเดียวได้ไรแฟน เจ้าดอกจานเคยบานกลางทุ่งไปบ้านในกรุงเสียแล้วละโน กลายเป็นกุหลาบประดับใจผู้ใดนอ คนมอสอรอครั้งกลางนา เที่ยวมาท่าสัญญาบอกเก่ายังคอยท่าสัญญาบอกเก่าเห็นสาวละบันคอยนั้นจะสนมีบ่พ้นความเก่าความหลังย้อนเขาบังกำลังสั่งในใจอาย ฝันใจไปให้ใครเขาลองปล่อยให้คู่ครองละมองจนแรง ถึงยามดอกจานสีแดงใจสะแลงแกล้งทรมาน คอยวันหลายปีคนผ่านคอยวันหลายปีคนผ่านดอกจานบ้านแล้วก็ล้นคือคนนักแล้วก็ห่างปานตาก่อนเสข้อแกนจะรอเทโนเป็นทางการ อดีตรักต้นจานสังหารอาย ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณเทศบาลตำบลผาเสวยนะครับโดยท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลผาเสวยท่านธรัชนันทาพลขันท่านกำนันวินัยการนาพี่น้องชาวตำบลผาเสวยทั้ง10 11ได้ลูกเนาะ11 หมู่บ้านครับ อัน หางนกยุงไผ่หลุดนี่มาเอาเด้อโยหูข่อยนี่
ตอนนี้แม่ยกอยู่ด้านหน้ากำลังจะกระชากลงไปแล้วค่ะ ยังให้ได้นะคะสำหรับดอกไม้นะคะมีขายตลอดปอเปียวบอกว่ายังเหลืออีก3กระบุงค่ะซื้อมาได้เลยนะคะ
ไฟยังส่องกระพริบอยู่นะครับไฟจากคณะกรรมการยังส่องสว่างอยู่คะแนนยังไม่สำเร็จยังไม่เสร็จ ยังไม่เรียบร้อยนะครับ เรารอคะแนนจาก ท่านคณะกรรมการทั้ง9ท่านนะครับนั่นคือตัวแทนจากทั้ง9อปท.ที่เราเรียนเชิญมาเป็นคณะกรรมการตัดสินในวันนี้นะครับท่านผอ.หง
ค่ะสำหรับเทศบาลตำบลผาเสวยกับชุดดอกจานประหารใจขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นที่น่าหนักใจสำหรับท่านคณะกรรมการเป็นอย่างยิ่งสำหรับชุดสุดท้ายด้วยเช่นกันค่ะ ในค่ำคืนนี้นะคะจัดเต็มมาทุกชุดค่ะ
ทุกชุดทุกทีมนะครับ ถือว่าพวกเราสุดยอดจริงๆชาวอำเภอสมเด็จของเรา ช่วงนี้ไฟยังไม่ดับในส่วนของคณะกรรมการ
แล้วค่ะสำหรับรางวัลชนะเลิศในค่ำคืนนี้เราจะได้รับรางวัล 5,000 บาทค่ะ
โอ้โห ไม่น้อยทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะสำหรับรางวัลที่2ค่ะรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1นะคะในกับเงินรางวัล 3,000 บาทค่ะ แล้วรางวัลชนะเลิศอันดับ 2 นะคะ เราจะได้รับรางวัล 2,000 บาทค่ะ และท้ายที่สุดสุดท้ายนะคะสำหรับคะแนนขวัญใจประชาชนนะคะ ตอนนี้นับดอกไม้ไม่หวาดไม่ไหวนะคะ กับเงินรางวัล 1,000 บาทค่ะ